ครับสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งกับคุยหลังอ่านนะครับคลิปนี้เป็นเรื่องที่อยากจะพูดคุยกันหลังอ่านเล่ม10จบนะครับแน่นอนว่าจะคุยกันแล้วเนี่ยคงยากที่จะไม่พูดถึงเนื้อหาภายในเล่มมาถึงตรงนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนว่าถ้ายังไม่ได้อ่านทุกคนจะได้เจอสปอยแน่ๆใครไม่อยากโดนสปอยก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับเล่ม10ยังอยู่กับโลกปีศาจกันค่อนเล่มครับแล้วไปโผล่โลกวรยุทธ์ที่1อีกหน่อยหนึ่งเล่มนี้มีหลายๆซีนที่ชอบครับแต่ถ้าพูดถึงเล่ม10ภาพแรกที่แวบเข้าหัวเลยคือฉากของการลุกฮือขึ้นของชาวนิคมครับที่ทุกคนตะโกนกันว่ายูจุงฮยอกยูจุงฮยอกยูจุงฮยอกดกจาก็เอาเขาด้วยฮะยูจุงฮยอกวู้ฮู้ยูจุงฮยอกวู้ฮู้ยูจุงฮยอกวู้ฮู้ผมว่ามันเต้นท่าอะไรประหลาดประหลาดตอนตะโกนวู้ฮู้นั่นด้วยแน่ๆครับ top view และ recap ของที่นี่ไม่มีอะไรมากไปกว่าแผนที่ของสี่นิคมอุตสาหกรรมครับยังคงอยู่กับเกมนักปฏิวัติเหมือนเดิมจางฮายองตบเพชฌฆาตเกลี้ยงแล้วก็ปิดบัญชีกับดยุคเซสวิตกันดั้มตัวก๊อปเกรดต่ำก็โดนกันดั้มของจริงพังทิ้งด้วยความรวดเร็วเร่งรีบเพราะมีความเป็นไปได้เหลือไม่มากครับ ศึกตรงนี้จบไปได้เข้า scenario หลักและฟื้นฟูร่างอวตารหลังจากนั้นก็เดินทางไปโลกวรยุทธ์ที่1จบเล่มไปพร้อมกับยูจุงฮยอกเข้ารับการฝึกเพิ่มจากเซียนดาบยักษ์นภาส่วนดกจาเดินทางไปงานเลี้ยงของชมรมอาหารเลิศรสซึ่งจัดโดยพวกกลุ่มดาวครับผม ต่อกันครับกับเกมนักปฏิวัติครับจากเล่มที่แล้วที่เหลือเพชฌฆาต3คนเล่มนี้โดนจางฮายองสอยเรียบแหล่งกำเนิดพลังงานก็โดนดกจาและชาวคณะชิงตัดตอนออกเรียบร้อยโรงงานไม่มีแหล่งพลังงานสบายละ GGEC แน่นอนครับผม มาควิดปีศาจของกิโลบาสอมโรสสู้กับดกจาได้สักพักก็โดนโรงงานจับไปกินเป็นพลังงานขับเคลื่อนกินมาควิดไปแล้วยังไง ยังอยู่ในการคำนวณครับเดี๋ยวพลังก็หมดไปเองแต่สู้ไปสู้มาไงมันยังไม่หมดวะ ที่ไหนได้ครับในยุคเซสวิตด้านได้รับความเป็นไปได้จากกลุ่มดาวหมางูหนูทำให้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยทีเดียวครับกันดั้มตัวก๊อปเกรดต่ำออกมาสู้กับดกจาแน่นอนว่าถึงจะเป็นแค่ตัวก๊อปดกจาก็สู้ไม่ได้ครับร่างอวตารถึงขีดจำกัดฝืนแล้วฝืนอีกมาตั้งแต่เล่มก่อนหน้ารอแร่เต็มทีพองานเข้าแบบนี้ก็ชิบหายแล้วครับทุกคนรับมือคนเดียวไม่ไหวแน่ๆมองขึ้นไปข้างบนก็เห็นพี่ลิงคนดีคนเดิมคนคุ้นเคยไม่ต้องเอื้อนเอ่ยก็สุขใจการบรรยายปิดตอนที่บอกว่าขอแค่มีใครสักคนหนึ่งเคียงข้างกันแล้วดกจาก็กระโดดขึ้นไปกลางอากาศเพื่อไปปะทะกับโรงงานฉากนี้เท่จริงอุ้ย กระโจนขึ้นฟ้าขึ้นไปบวกซึ่งหน้าโอ้อย่างแน่นะครับจานอ่ะแล้วก็ตามที่ทุกคนรู้ครับ คนโชว์แมนโดนอัดน่วมตามระเบียบครับ <laughs> แล้วก็หลบมาพักหายใจหายคอกับฉากที่ตาตึงใจที่สุดในเล่มอย่างยูจุงฮยอกยูจุงฮยอกวู้ฮู้ <laughs> แล้วก็ตามสไตล์พระเอกของเราครับสู้ไม่ได้ครับก็ต้องใช้ตัวช่วยกันหน่อยครับฉันขอเปิดการ์ดที่หมอบไว้และก็มังกี้คิงก็หลงกลนักอ่านคิมเขาจนได้ครับพวกเล่นไปบอกพญาวานอนว่าไอ้พวกหมางูหมาไปไอ้พวกหมางูหนูนั่นแหละที่ส่งข้อความงอกเถอะนะเส้นผมเส้นผมมังกี้คิงบอกอ้าวสวยสิไอ้สองจะลองวัดกับพี่ <laughs> คิดมาดีแล้วใช่ไหมบอกเอาก็เอาว่าจะเรียกกันดั้มของจริงมาใช่ไหมได้เลยพนุ่มให้มันรู้ซะบ้างว่าอย่าไปซื้องานก๊อปไม่รู้เลยว่ามันง่อนแง่นและเปราะบางแค่ไหนเพราะพี่น่ะดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ไม่เกรงใจใครที่ผมว่านี่หมายถึงพระเอกเรานี่แหละครับแหมพวกเล่นใช้คาถาอัญเชิญไม่เกรงใจฮาเดสเลยจุดนี้เองนะที่เฮ่งเจียเข้ามาช่วยแบกรับความเป็นไปได้ในการเรียกทหารยักษ์สาออกมาจากนรกครับ จะเอารถคนอื่นไปขับเนี่ยต้องเติมน้ำมันให้แล้วก็ต้องพูดถึงเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้ใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องพูดให้เข้าหูเจ้าของรถด้วยไม่งั้นเขาไม่ให้ประเด็นที่สำคัญสำหรับผมตรงนี้คือทำไมเจ้าของรถถึงให้ยืมทำไมฮาเดสจึงให้ดกจายืมฐานยักษาไปใช้งานความสัมพันธ์ของดกจากับฝั่งนรกนั้นดกจาเป็นฝ่ายได้รับซะมากกว่าครับเผลอๆได้แต่เพียงฝ่ายเดียวด้วยซ้ำทั้งตอน scenario ที่ 6 ที่ได้รับรางวัลเป็นวิญญาณของชินยูซึงและที่งานเลี้ยงกลุ่มดาวตอนอุตรเทพบุกก็ได้เพอร์เซโฟนีช่วยไว้สำหรับผมการเป็นนักปรุงเรื่องราวให้มันอ่อนไปหน่อยครับถึงฮาเดสจะถูกใจพ่อยอดนักอ่านแค่ไหนทางฝั่งฮาเดสเองก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่สมน้ำสมเนื้อกับการให้ดกจาเป็นแค่กุ๊กของภรรยาแน่ๆไหนจะเอาฐานยักษาไปแว้นเล่นในดินแดนปีศาจบ้านนอกอีกข้อแลกเปลี่ยนของทางฮาเดสนี่แหละครับที่ผมว่าน่าสนใจคนระดับนั้นไม่ทำอะไรเปล่าประโยชน์แน่ๆถ้าไม่มีอะไรไปให้เขามึงได้โดนกระทืบไปนอนถูหัวแม่โป้งตีนฮาเดสสมพรปากแน่ดกจาหรือจะเป็นการปูทางให้ดกจาเข้าร่วมกับฝั่งฮาเดสตอนการแบ่งฝ่ายของโอลิมปัสก็เป็นได้ครับ ผมข้ามเรื่องการโดนอัดยับยับของโรงงานไปนะครับฉากนี้เป็นการปูถึงความแข็งแกร่งของกันดั้มเป็นการทำให้รู้ว่าระดับของฐานยักษ์สามันโคตรเก่งและโคตรแกร่งแค่ไหนในอนาคต สโลแกนเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมันจะไปสู้ดุดันไม่เกรงใจใคร ได้ยังไงเล่า กลับมาที่เกมนักปฏิวัติกันต่อนะครับจนแล้วจนรอดนักปฏิวัติตัวจริงก็ไม่โผล่ออกมาครับถึงจะทำให้เราคิดกันไปเองว่าไอเลนคงจะเป็นนักปฏิวัติแต่แล้วไงออกมากับไม่ออกมาก็ไม่ต่างกันครับยิ่งผู้คุ้มกันของม้ากับ spy ของหัวหน้าฮันไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีบทให้ออกลงเลยครับ2 position นี้จบกันไปแบบโดนคัดทิ้งเลยก็ว่าได้ครับผู้กำกับสั่งตัดบทออกแต่ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะกระชับดีแค่สู้กับดยุคเซซวินก็จะปาไปครึ่งเล่มนะครับซึ่งการสลับกันทุบดยุคของดกจาและจุงฮยอกนั้นดันเป็นผลดีต่อดกจาไปเลยครับจุงฮยอกไปป่าวประกาศตัวเองก็เป็นดกจาพอเคลียร์เกมนักปฏิวัติฝั่งกิลโลบัสไปได้เคลียร์ที่หมายถึงเคลียร์พื้นที่ถล่มที่นั่นลาบเป็นหน้ากองนั่นแหละครับพี่แกจัดการนักปฏิวัติและทุก position ของฝั่งนั้นทิ้งเรียบโดยอ้างชื่อคิมดกจาที่นั่นจึงเปลี่ยนเป็นนิคมคิมดกจาทำให้พ่อยอดนักตายของเราแทนที่จะตายอีกรอบเข้าสู่ scenario หลักได้อย่างพอดิบพอดีเลยครับ กว่าที่ดกจาจะกลับเข้า scenario หลักได้ก็ทุลักทุเลมากสิ่งหนึ่งนอกจากไอเลนที่คอยช่วยซ่อมแซมร่างกายให้แล้วก็มีช่องของ BU นี่แหละครับที่คอยชะลอบทลงโทษให้เบาลงทำให้การเสื่อมสลายของเรื่องเล่าช้าลงก็นะพี่แกเป็นกลุ่มดาวด้วยนี่เนาะจะขอ scenario ย่อยเพื่อให้ตัวเองก็ได้ไม่มีปัญหาตรงนี้จะเป็นการเฉลยปมที่ขมวดทิ้งไว้ตอนเล่ม6โน่นแหละครับที่ดกจาพูดว่าเธอจะไม่ได้อยู่ใน scenario ที่ผมเขียนขึ้นเท่านั้นเธอจะกลายเป็นนักเล่าเรื่องที่ถือกำเนิดขึ้นเพื่อผมแต่เพียงผู้เดียวคือจะคอยบอก BU ว่าให้เปิด scenario ย่อยเพื่อทำให้ scenario หลักเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการใช่ไหมเอาละถึงจะแก้ scenario หลักไม่ได้แต่สามารถปรับแต่งเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นใน scenario หลักได้แน่ๆเครื่องมือสุดโกงที่ได้มาด้วยความยากลำบากนี้จะทำให้ยอดนักปรุงเรื่องราวให้ตื่นเต้นเร้าใจได้มากแค่ไหนก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าช่องเถื่อนไม่โดนยึดไปซะก่อนนะ <laughs> ก่อนหน้านี้เราคุยกันไปว่าถ้าช่องเปิดคงจะมีกลุ่มดาวเข้ามาดูใช่ไหมครับและถ้าเข้ามาดูกันเยอะๆเนี่ยจนพวกโทเกบีระดับสูงตรวจจับความผิดปกติได้ก็จะมีปัญหาแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยครับแต่ไม่ต้องรอให้กลุ่มดาวเข้ามาเยอะแล้วครับกลายเป็นว่าแค่ช่องเปิดครับก็โดนตรวจจับโดยสำนักงานทันทีเอาช่องมาใช้ได้คลายปัญหาเรื่องการเสื่อมสลายของเรื่องเล่าไปได้เรื่องนึงยองกีกับบาบุญที่เข้ามาติดต่อเซียนดาบที่สำนักก็คงจะเห็นบียูเข้าแล้วแหละครับ เล่มที่แล้วเราทิ้งไว้ว่าราชาปีศาจแอดโมเดียสเคืองไหมที่ไปตัดช่องทางการรับชมของเขาผ่านหัวหน้าฮันเล่มนี้เฉลยออกมาแล้วครับว่าเคืองจริงแต่ไม่ได้เคืองอย่างเดียวคือมาขู่ได้อีกต่างหากด้วยความที่สองพนอต่างอ้างตัวเป็นคนอื่นในแอดโมเดียสไม่รู้มึนหรือเมาวาร์ปลงตรงที่ชื่อเสียงของดกจากระชอนแทนที่จะวาร์ปลงตรงหัวหน้าฮันดูทรงแล้วว่าแอดโมเดียสก็โหดจริงฮะเล่นเผาความเป็นไปได้แบบไม่กลัวเปลืองฮะสุลต่านจัดๆวาร์ปมาลงพร้อมร่างอวตารที่เป็นลูกของหัวหน้าฮันไม่พอพี่แกยิงถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์รัวๆเป็นที่รู้กันว่าถ้าตัวเองไม่ได้อยู่ใน scenario นั้นและถ้าจะส่งอะไรลงมาก็ต้องใช้ความเป็นไปได้มหาศาลแค่ไหนพวกเล่นใช้ร่างอวตารโดยตรงมันขั้นกว่าของการหลอมรวมเข้ากับกลุ่มดาวในระดับสูงแน่ๆแถมข้ามโลกมาอีกต่างหากแอสโมเดียสเขา no สน no care จะบังคับให้รับข้อตกลงเรื่องมหาเรื่องเล่าท่าเดียวคือจะบอกว่า Monkey King แล้วก็มาดิครับผมมีเหลือๆครับเดี๋ยวได้นะ <laughs> อูริเอลแล้วไง <laughs> ไล่กลับเอเดนไปดิตุ๊กตาอูริเอลโดนตัดการเชื่อมต่อจุงฮยอกเสีย scenario ไปร่างกายก็กำลังจะเสื่อมสภาพท่านอุตรเทพที่เป็นผู้สนับสนุนของจุงฮยอกก็ไม่ช่วยครับแต่ถึงกระนั้นจุงฮยอกก็ไม่ได้ย้อนกลับแต่อย่างใดครับตรงจุดนี้ผมสงสัยการเข้าสู่ scenario ของจุงฮยอกว่ากลุ่มดาวผู้ชื่นชอบการแปลงเพศช่วยแบบไหนคือช่วยส่งกลับไปโลกที่มี scenario เดิมก่อนเพื่อให้ร่างอวตารฟื้นฟูแล้วจึงกลับมาโลกปีศาจที่73อีกรอบคือกลับมาพร้อมกับ scenario ย่อยของกลุ่มดาวผู้ชื่นชอบการแปลงเพศอีกทีอย่างที่อูริเอลพาจุงฮยอกมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหมครับหรือแบบอื่นใครมีไอเดียตรงนี้เสริมกันมาได้นะครับโดยข้อแลกเปลี่ยนในการช่วยเหลือคือต้องแปลงร่างเป็นผู้หญิงวันละ10 นาที <laughs> แต่อันนี้พอเข้าใจได้อันนี้มันเป็นข้อตกลงที่ยอมรับได้ทั้งสองฝ่ายเพราะมีอยู่ทีหนึ่งที่ดกจาใช้พลังอะไรสักอย่างของเอเดนแล้วต้องทำท่าอวยพรเล็กๆน้อยๆตอบแทนเป็นการแลกเปลี่ยนแบบนี้ก็พอเข้าใจได้อยู่ครับและทำไมแอสโมเดียสถึงเข้าหาดกจาในศึกชิงตำแหน่งราชาปีศาจนี้ผมพอจะเดาได้รางๆครับที่นี่มี4นิคมใช่ไหมครับและ2ใน4ก็มีความสัมพันธ์กับเนบิวล่าเป้งๆไปแล้วอย่างเมเลดอนก็ได้รับความสนับสนุนจากเวด้าส่วนเบอร์คันก็ได้รับความสนับสนุนจากปาปิลุสแล้วทั้งเมเลดอนกับเบอร์คันก็ด้านจับมือกันอีก2นิคมที่เหลือก็คือนิคมจุงฮยอกกับนิคมดกจาแอสโมเดียสจะเข้าหาจุงฮยอกและดกจาก็ได้ทั้งนั้นส่วนเหตุผลที่เข้าหาดกจาก็น่าจะเป็นเพราะดกจายังไม่มีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการแหละครับแล้วก็อีกอย่างคือเรื่องที่ดกจารับอวตารชินยูซึงมาดูแลคงจะคิดว่าเป็นพวกรสนิยมเดียวกันทางเดียวกันน่าจะคุยกันง่ายแต่ก็นั่นแหละครับคุยกันไม่ได้แถมจะตายหมดอีกดกจาถึงกับไปร้องขอผู้สนับสนุนของจุงฮยอกแล้วแถบคำพูดของผู้สนับสนุนเป็นแถบคำพูดเดียวกับอุตรเทพที่เคยปรากฏออกมาในเล่มก่อนๆตรงนี้เหมือนจะเฉลยออกมาว่าผู้สนับสนุนของจุงฮยอกเป็นระดับเดียวหรือสูงกว่าอุตรเทพแน่ๆครับแล้วแอสโมเดียสที่ทั้งดกจาและจุงฮยอกไม่อยากเป็นศัตรูด้วยจะเป็นมิตรหรือศัตรูข้อเสนอ 30% จะดึงดูดใจมากน้อยแค่ไหนภายภาคหน้าจะมีการเปิดศึกการแย่งชิงการเป็นราชาปีศาจที่73จะมันหยดแค่ไหนก็ขอคาดหวังหน่อยละกันนะครับ เอฟเฟกต์ของ เรื่องเล่าครับเล่มที่แล้วเราคุยกันที่ passive income ของดกจาใช่ไหมครับว่าสะสมเรื่องเล่าได้มากก็จะได้รับเหรียญและพลังมากขึ้นไปด้วยแต่ก็จะไม่ใช่แค่นั้นสิครับยังมีเรื่องอาวุธเรื่องเล่าอีกต่างหากเป็นที่รู้กันว่าถ้าเปิดใช้งานเรื่องเล่าแล้วเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์หรือ passive ของเรื่องเล่านั้นอ่ะยกตัวอย่างเช่นสังหารหมู่แมลงที่ได้จากเขาเทนทาชิโอก็จะทำให้อวตารที่อ่อนแอกว่าตัวเองติด debuff อ่อนแอหรือแบบที่ฮาๆหน่อยก็คือเรื่องเล่าลูกศิษย์ของเซียนดาบที่บังคับให้จงฮยอกพูดเพราะกับเซียนดาบเป็นต้นแล้วอาวุธเรื่องเล่าคืออะไร ยกตัวอย่างในเล่มนี้ฐานยักษาของฮาเดสก็ถือเป็นอาวุธเรื่องเล่าโรงงานของดยุกก็ใช่ผมคิดถูกไหมว่าอาวุธเรื่องเล่าคืออะไรที่จับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันเพราะเรื่องเล่าประเภท passive มันไม่มีอะไรที่จับต้องได้เลยหรือทุกคนมีอะไรเสริมเรื่องอาวุธเรื่องเล่าก็ช่วยบอกช่วยเสริมผมหน่อยแล้วกันนะครับมาที่เรื่องเล่าราชาปีศาจที่73ที่อันนี้ถือเป็นมหาเรื่องเล่าของโลกปีศาจไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์จะเป็นแบบไหนฮะเป็นแบบ active passive เป็นแบบอาวุธเรื่องเล่าหรือปั่นแล้วมัดรวมกันมาเลยดูจากที่ดกจากำลังหาพันธมิตรและคงจะเป็นศึกใหญ่มากแล้วต้องคว้าเรื่องเล่านี้มาให้ได้เพื่อไปต่อยอดอีกนะฮะถึงขนาดเจ้าจอมงกยอมแบ่งเปอร์เซ็นต์เรื่องเล่าถึง 30% ให้กลุ่มดาวครับแต่ครับแต่ไม่แบ่งธรรมดาแบ่งเป็นใครช่วยมากได้มากใครช่วยน้อยได้น้อย <laughs> นี่สิถึงจะเป็นคิมดกจา <laughs> มาถึงตรงนี้แล้วพวกกลุ่มดาวตาเป็นมันเลยครับอ๋อสงสัยอีกนิดหนึ่งเมเลดอนกับเบอร์คันนี่เขาเป็นพันธมิตรกันใช่ไหมฮะแล้วแต่ต่างนิคมกันเนี่ยเขาได้รับการสนับสนุนจากนิบิวล่าคนละกลุ่มกันแบบนี้แล้วพอดยุคคนไหนได้เข้าป้ายมันจะไม่ตีกันเหรอวะเออใช่มันไม่ตีกันหรอกครับ <laughs> เพราะยังไงพวกมึงก็ไม่ได้เรื่องเล่าเรื่องนี้ไปหรอกโว้ย <laughs> ว้ายตัวร้ายอ่ะนะ <laughs> เตรียมตัวกันหน่อยสิ เอาจริงๆผมไม่อยากเล่นมุก
คิมดกจาเป็นไอ้โง่
แต่ก็อดเล่นไม่ได้จริงๆครับชาวบ้านเขามองออกกันหมดแล้วว่าเฮ้ยจางฮายองเนี่ยมันเป็นผู้หญิงเฮ้ยมันเป็นผู้หญิงจริงๆเฮ้ย <laughs> เม้นที่เองไปบอกนักเขียนก็เป็นผู้หญิงไม่รู้ว่านกจามันเอาตาไปไว้ที่ไหนทั้งเซียนดาบทั้งกลุ่มดาวต่างมองกันออกกันหมดแล้วว่าเฮ้ยจางฮายองมันเป็นผู้หญิงและเรื่องที่จุงฮยอกต้องแปลงเพศเป็นผู้หญิง10 นาทีต่อวันมังกี้คิงอูริเอลมองออกกันหมดตอนนี้บื้อเหมือนเดิมฮะอะไรนะสวยจนตบหน้าจุงฮยอกได้3 ครั้งผมว่าคนที่จะโดนตบไม่ใช่จุงฮยอกหรอกครับ <laughs> โลกวรยุทธ์กับเซียนดาบครับอันนี้ไม่ได้เหนือความคาดหมายเท่าไหร่เหมือนจะเป็นการอธิบายที่มาของ skill ที่ขายกันในกระเป๋าสินค้าโทเกบีนะครับว่ามันมาจากที่นี่นะส่วนใครจะไปฝึก skill อะไรแบบวิธีดั้งเดิมก็แล้วแต่นะครับซึ่งคนที่ยังอยู่ยั้งยืนยงคงวิชาการฝึกแบบดั้งเดิมก็คือเซียนดาบแยกนภาหนานกงหลงหมินครับลูกครึ่งมนุษย์กับยักษ์สาบรรพการโดนดกจาล่อซื้อด้วยข้อมูลในมือซึ่งก็คือที่อยู่ของเผ่าพันธุ์ยักษ์ที่เหลืออยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีข้อมูลเรื่องนั้นผมว่าเซียนดาบก็คงช่วยอยู่แล้วแหละเพราะจุงฮยอกกับจางฮยองก็เข้าตาเซียนดาบแน่ๆและดูเซียนดาบก็เป็นห่วงลูกศิษย์ของเขาเหลือเกินนะเพราะในงานประลองเหมือนจะมีจอมยุทธเจ๋งๆอยู่เหมือนกันขนาดผู้ข้ามผ่านตนอย่างจุงฮยอกยังจะไม่ไหวจอมยุทธรุ่นเยาว์พวกนี้ก็น่าจะเป็นผู้ข้ามผ่านตนเหมือนกัน พอพูดถึงผู้ข้ามผ่านตนจางฮยองก็สามารถส่งข้อความหาได้ด้วยแบบนี้กลุ่มดาวกับผู้ข้ามผ่านตนน่าจะมีระดับชั้นเดียวกันหรือใกล้เคียงกันแน่ๆครับมี account ใน Star Stream ด้วยส่งแชทกันได้ด้วย มีฉากนวดขมับอีกแล้วครับพวกเอาหมาไปเป็นศิษย์พี่ <laughs> ผมถามจริง <laughs> แล้วสู้กันดุเดือดด้วยนะแบบฝีมือพอๆกับผู้ย้อนกลับด้วยยกขาหน้าสู้กระดาบโอ้โหชกเป็นงูเลยอีก <laughs> แล้วฮันมายองโอโอ้โหมึงมาเล่นเป็นตัวโจ๊กใช่ไหมเป็นไง <laughs> ปีศาจระดับเขาเจอราชันเทวะแยกนภาเข้าไป <laughs> ลอยปิวเป็นแก๊งล็อกเก็ตเลยมึง ตอนอ่านกำลังคิดเพลินๆเลยว่าถ้าแค่อ้างชื่อแล้วไปทำโน่นทำนี่ให้ก็จะได้รับผลกระทบของการกระทำนั้นๆไปก่อนหน้านี้มีทีหนึ่งที่สวงสวรรค์จงฮยอกเขาอ้างชื่อดกจาตอนปราบลายไฮได้นะทำให้ดกจาได้รับชื่อเสียงไปครั้งนี้ต่างคนต่างอ้างชื่อผลก็คือสลับชื่อนิคมอุตสาหกรรมครับไอ้ที่พูดเนี่ยคือในแง่ดีนะแต่ถ้าอ้างชื่อแล้วไปทำอะไรที่มันแปลกๆจนได้รับความเสียหายล่ะท้ายเล่มครับมีใครบางคนทำให้ชื่อของคิมดกจากระฉ่อนขึ้นมาผ่านข้อความนักต้มตุ๋นคิมดกจาในนิคมคิมดกจาครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวกับการอ้างตัวเป็นคิมดกจาหรือแค่มีใครป่าวประกาศข่าวลือแย่ๆเฉยๆผลกระทบที่ได้รับอาจจะเกิดความเสียหายต่อเรื่องเล่าและอาจจะลามไปถึงเหรียญที่เป็น passive income ด้วยหรือเปล่าการยืนยันตัวตนผ่านการป่าวประกาศแค่ชื่อแบบนี้ของ Star Stream จะว่าไปก็มีข้อดีแหละแต่น่าจะมีข้อเสียเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ใช่คนคนนั้นจริงๆครับดกจาก็บอกเองว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะเกิดเหตุแบบนี้ใน Star Stream เล่ม7หลังตบลายหายไปจงฮยอกเขาแค่พูดชื่อเองตอนปิดงานเท่านั้นเองนะ จบเล่มไปพร้อมกับทิ้งอะไรหลายๆอย่างไว้เหมือนเดิมครับการได้มือถือใหม่ของดกจาทำให้ TLS 123 ส่ง 3 วิธีรอดฉบับแก้ไขครั้งที่1 .text มาให้และการย้อนกลับนนิยายรอบที่3ทั้งๆที่มีคิมดกจาก็ไม่สำเร็จนะครับฉบับแก้ไขครั้งที่1นี้ก็เริ่มรอบที่4ประเด็นสำคัญของฉบับแก้ไขครั้งที่1นี้น่าจะอยู่ที่บทส่งท้ายครับที่เว้นว่างเอาไว้และความคิดของคิมดกจาที่ว่าเรื่องราวนี้ยังเปลี่ยนแปลงได้เหมือนจะเป็นการบอกใบ้เลยครับว่าไอ้ที่พระเอกทำมาตลอดเนี่ยส่งผลให้เนื้อเรื่องเปลี่ยนไปและสามารถเปลี่ยนตอนจบได้ จริงๆก็เปลี่ยนได้เลยนะมันเป็น .text ไม่ใช่เหรอครับใช่ไหมใช่ไหมทุกคน .text มันแก้ได้นะ <laughs> ไม่ใช่ .pdf ใช่ไหม.text ครับ .text เล่มนี้มีการพูดถึงความเคลื่อนไหวของทางโลกหน่อยเดียวครับผ่านฉากที่บียองคุยกับเจ้านายและจุงฮยอกคุยกับดกจานะครับทุกๆคนกำลังพยายามในส่วนของตัวเองอยู่เอาจริงๆผมคิดถึงความกวนส้นของฮันซูยองแล้วเนี่ย <laughs> บีฮยองเองก็รู้แล้วครับว่าดกจายังไม่ตายแถมได้รับมอบหมายให้ไปดูแลมหาเรื่องเล่าของฝั่งโลกปีศาจอีกต่างหาก ตกลงแล้วว่าเกมนักปฏิวัติเป็น scenario ที่20นะครับดกจาข้ามจาก10มา20เลยข้ามแบบข้ามเยอะทีเดียวแต่ว่าเลยครับเล่ม10แล้วครับเล่ม23จบ การเดินทางไปงานเลี้ยงสมาคมอาหารเลิศรสเป็นการล่นเวลาการเล่าเรื่องและให้ยอดนักอ่านของเราดื่มด่ำกับนิยายฉบับแก้ไขนะครับแถมยังมีสาวๆขึ้นรถไปเป็นเพื่อนด้วยอีกต่างหาก แอนนาครอฟผู้เผยวจนะแห่งแอสการ์ดครอบครองเนตรมหาปีศาจในที่สุดก็เจอกันจริงๆด้วยครับแล้วที่เราแซวเข้าไปว่าไปเจอกันที่ทางช้างเผือกนะอังสุมาลิน <laughs> แอนนาครอฟผู้เผยวจนะต้องเป็นตัวละครสำคัญแน่ๆนะฮะไม่อย่างนั้นพระเอกของเราก็คงไม่บอกว่าไปรอเราที่ทางช้างเผือกก่อนนะอังสุมาลินเดี๋ยวเราจะไปหาไม่ใช่ไม่ใช่เขาอยู่คนละทวีปกันเฉยๆโอ้วันนี้ก็เล่นจังเลยมุกเนี่ย โอ้โหแล้วเจอกันที่นี่จริงๆครับโอ้โหผมไม่ขนลุกเลย คนอะไรมันจะเดาแม่นขนาดนั้นเป็นไงทุกคน <laughs> ยูจุงฮยอกกำลังฝึกฝนวิทยายุทธเพื่อจะเข้าประลองศึกชิงเจ้ายุทธจักรนะครับการต่อสู้อย่างเป็นทางการจะออกมาในรูปแบบไหนวัยรุ่นเงินล้านที่ตกอยู่ในวงล้อมของสาวๆที่กำลังจะไปงานเลี้ยงของสมาคมอาหารจะโลกแค่ไหนเจอกันเล่มหน้าครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมุมมองนักอ่านพระเจ้าเล่ม10นี้หยอกนิดหยอกหน่อยหวังว่าทุกท่านจะไม่ถือสาหาความกันมากนักไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวอ่านเล่ม11จบแล้วมาคุยกันอีกรอบคำหยาบคายใดทำให้ระเคืองระคายใจก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ติชมกันมาได้ครับ ขอบคุณครับ